วิธีทอดไข่เจียวอร่อยฟูกรอบนอกนุ่มใน ทอดไข่เจียวให้ฟูกรอบน่าทานที่คุณก็สามารถทำได้ อาหารที่อยู่คู่ครัวไทยมาตลอดไม่ว่าจะยากดีมีจนนั้นก็คือไข่เจียว นึกอะไรไม่ออกก็ไข่เจียวราดข้าว แต่จะทอดไข่เจียวอย่างไรให้ดูฟูกรอบน่าทานนั้นก็ไม่ยาก วันนี้จะมาแนะนำสูตรกัน พร้อมแล้วไปเริ่มทำกันเลย ส่วนผสมไข่ไก่สามฟองหรือไข่เป็ดก็ได้ค่ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนชา พริกไทยครึ่งช้อนชา น้ำมันสำหรับทอด กระชอน รูไม่เล็กมาก วิธีทำ ตอกไข่พอแตก ใส่น้ำปลา พริกไทย คนให้เข้ากัน สอง ใส่น้ำมันในกระทะ ตั้งไฟจนน้ำมันร้อน เทไข่ลงในกระชอน ให้ไหลเป็นเส้นลงในน้ำมัน โดยกระจายไข่ให้ทั่วกระทะ สาม ปรับไฟให้อ่อนลง ทอดไปเรื่อยๆ ให้ไข่กรอบพลิกกลับด้าน จนสุกเร่งไฟแรงก่อนตักขึ้น ใส่จาน สี่ หั่นพริกชี้ฟ้าแดงๆบางๆ ใส่ในถ้วย เทซอสเปรี้ยวลงไป คนให้เม็ดหลุดจากพริก ตักเอาเฉพาะพริกและซอสที่ไม่มีเมล็ดมากินกับไข่ที่โรยด้วยผักชี ถึงแม้ว่าการทำไข่เจียวกินเองดูเหมือนจะเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดแล้ว นึกอะไรไม่ออกก็ทำกิน แต่เคยไหมคะกับปัญหาทอดไข่เจียวออกมาแล้วไม่ฟู ถึงจะฟูเผลอแป๊บเดียวก็แฟบแล้ว วันนี้เราจึงหยิบยกวิธีทอดไข่เจียวให้อร่อย ฟูฟ่อง ไม่แฟบ แถมยังกรอบนอกนุ่มในโดยไม่ต้องใส่ตัวช่วยอะไรเลยนะคะ จากคุณคลามิตี้ สมาชิกเว็บไซต์พันทิป ดอทคอม มาฝาก รับรองว่าไข่เจียวของคุณจะไม่ธรรมดาอีกต่อไป ซึ่งคุณคาลิมิตี้ได้ลองผิดลองถูกทำมาหลายวิธีแล้ว ซึ่งก็เป็นวิธีที่เราคุ้นเคยและเผลอๆก็อาจจะเคยทำกันมาแล้วด้วย เช่น วิธีการบีบมะนาวจะได้ไข่ที่ฟูในขณะเจียวไข่ แต่ก็จะแฟบลงหลังจากตักขึ้นมาวิธีการใส่แป้งหรือผงฟูจะได้ไข่ที่ฟูแล้วไม่แฟบตั้งอยู่ได้จริง แต่เนื้อไข่เจียวและด้าน วิธีการใส่น้ำมันเยอะๆ หรือวิธีการโรยไข่จากที่สูงแล้วตีในกระทะ จะได้ไข่ฟูเป็นสายๆ แต่ค่อนข้างอมน้ำมัน เวลากินจะไม่ค่อยได้เนื้อไข่สักเท่าไหร่ เพราะไข่ฟูอมน้ำมัน วิธีการแยกไข่แดงไข่ขาวแล้วตีให้ตั้งยอดจะได้ไข่เจียวที่ฟูจริง แต่เสียเวลาทำมากและมีข้อด้อยคือกำหนดรูปร่างไข่ได้ลำบากด้วยและแล้วก็ได้ข้อสรุปตามภาพข้างล่างคือภาพนี้เลยค่ะ เทคนิคที่ว่าคือการใช้หม้อในการเจียวไข่ นอกจากเราไม่ต้องกลัวรูปร่างไข่จะไม่สวยแล้ว เรายังสามารถทำให้มันฟูและหนาได้ ตามความต้องการโดยไม่ใช้ตัวช่วย หรือสารประกอบใดๆทั้งสิ้น ตามปกติแล้วการใส่หมูสับหรือใส่แป้งลงไปจะทำให้ไข่หนาขึ้นได้มากขึ้น แต่วันนี้เราต้องการเป็นเนื้อไข่ไก่ล้วนๆ เครื่องมือและเครื่องปรุงวันนี้มีแค่ สามถึงสี่ อย่างเท่านั้นคือ ไข่ไก่สองฟอง ซีอิ๊วขาว หม้อ น้ำมันสำหรับทอด สิ่งที่ยังขาดไม่ได้คือไฟ ต้องมีความแรงอยู่พอสมควร แต่ไม่ถึงกับต้องแรงจัด คนที่ไม่มีเตาเร่งหรือเตาฟูก็ยังพอทำได้ นำน้ำมันพืชใส่หม้อแล้วนำไปตั้งไฟ พอให้เริ่มมีควันเล็กน้อย ไม่ถึงกับควันขโมง สำหรับหม้อขนาดนี้ใช้ไข่สองฟองกำลังเหมาะ ถ้าใช้สามฟองก็ยังพอได้อยู่ แต่มันจะฟูขึ้นมาจนเกือบล้นเวลาทอด เดี๋ยวคอยดูละกันเนอะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวเพียงอย่างเดียวและตีเร็วๆให้เข้ากัน ตีเสร็จแล้วอย่าวางทิ้งไว้ รีบเอาลงกระทะเลย ฟองอากาศจะได้ยังแฝงตัวอยู่ในเนื้อไข่ไม่ลอยขึ้นมาจนหมด จำไว้ว่าถ้าอยากได้ไข่ที่ฟูกรอบ น้ำมันจะต้องมากพอ แต่ก็ต้องไม่มากเกินไป และต้องร้อนระดับควันขึ้นฉุยๆ แต่ไม่ใช่ควันขโมง นับหนึ่ง นับสอง นับสาม เมื่อเทไข่ลงไปจะได้ผลอย่างที่เห็นในรูป จะขึ้นฟูออกมาพอดีพอดีกับหม้อ เป็นไข่เจียวกลมๆหนาๆที่แสนน่ากิน กลับแล้วหนึ่งรอบ ทอดไปสักครู่ จนเริ่มเห็นว่าผิวด้านบนของไข่เริ่มแห้ง เสร็จแล้วช้อนขึ้นมา เอามาวางไว้บนตะแกรงเพื่อสะเด็ดน้ำมัน ถ้าเป็นไข่แบบบีบมะนาวรับรองแฟบตั้งแต่ตักขึ้นจากกระทะ ด้านข้างของเจ้าไข่เจียวทอดหม้อ ฟูแล้วไม่แฟบ ทริปการใช้หม้อทอดไข่เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ได้ทุกข้อ ทั้งความง่ายในการทอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งการกลับไข่ที่ทุกคนเป็นห่วง เพราะดูแล้วหม้อมันจะคับแคบและกลับยาก แต่ว่าไม่ได้เป็นอย่างที่คิด เพราะไข่จะลอยอยู่บนน้ำมัน และไม่ได้แตะก้นหม้อแต่อย่างใด ดังนั้นการกลับก็แค่ใช้ตะหลิว หรือแม้กระทั่งช้อนกินข้าวนี่แหละ ตลบไข่กลับอีกด้าน ไม่ต้องกลัวแตกหรือขาดอย่างเวลาใช้กระทะทอดด้วย ไม่ว่าจะทำอย่างไรมันก็จะเป็นรูปกลมๆหนาๆน่ากินเช่นนี้เสมอ นอกจากจะฟูแล้วไม่แฟบยังมีเนื้อไข่สีเหลืองเหลืองนุ่มๆ ให้เราได้สัมผัสด้านในด้วย ไม่ใช่ว่าฟูกรอบจนไม่เหลือเนื้อไข่ แบบนี้สิไข่เจียวในฝันเลย เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม เป็นไข่เจียวที่ทำง่าย อร่อยง่าย และพลาดยากมากๆ ขอเพียงมีอุปกรณ์ที่เหมาะสมและใกล้เคียง ส่วนเทคนิคในการทำนั้นแทบไม่มีอะไรเลย เป็นไข่เจียวที่ทอดทีไรก็ออกมาเหมือนกันทุกครั้ง แบบไม่ต้องลุ้นเลย เนื้อไข่ฟูด้านนอก นุ่มนิ่มด้านใน ไม่อมน้ำมันด้วยนะ อย่าลืมส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆ คนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ โปรดกรุณากดไลค์หรือ Subscribe ด้วยนะคะ